สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเอนะครับผมจากช่อง เอ สเตตัส นะครับวันนี้ก็จะพามาชมเป็นตัวไททันสี่ประตูเตี้ยนะครับผมแต่งซิ่งหล่อๆแบบคันนี้เลยครับผมนี่นะครับซึ่งคันนี้ผมได้รีวิวไปแล้วก่อนหนึ่งรอบนะครับแต่ว่าตอนนั้นนะครับเป็นการโหลดเตี้ยนะครับผมพอดีว่าลูกค้าขอเปลี่ยนใจครับผมเอาแบบว่าแนวยีราฟแคะดีกว่านะครับก็เลยจะพามาชมว่าข้อแตกต่างและความสวยงามเนี่ยมันจะแตกต่างกับตัวเตี้ยยังไงครับผมมาดูกันเลยครับผมตัวนี้นะครับด้านหน้านะครับผมจะเป็นการ wrap ฝากระโปรงเป็นลาย Kevlar ครับ หกดี แบบเงานะครับผมแล้วก็ติดสติ๊กเกอร์นะครับตัวนี้นะครับโลโก้จากสีเงินนะครับด้านหน้าให้เป็นสีแดง เพิ่มเติมด้วยกรอบป้ายไทเทนะครับสีสวยงามแบบนี้เลยครับผมแล้วก็มาดูที่ด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับได้ความพิเศษคือได้ยางที่แบบว่าใส่แล้วเหมาะกับตัวรถนะครับนิ่มนวลแน่นอนครับเหมาะกับการใช้งานทั่วไปเลยครับผมสามารถบรรทุกของได้แล้วก็วิ่งหล่อๆเท่ๆได้เลยนะครับผมขนาดยางตัวนี้อยู่ที่ สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผมก็จะได้ความนิ่มนวลเหมือนเดิมนะครับอาจจะนิ่มนวลกว่าเดิมตัวยางจากศูนย์ด้วยนะครับ ก็จะได้ความสูงประมาณนี้เลยครับผมจากที่ปกติตรงเนี้ยโหลดเตี้ยมานะครับผมตัดสปริงมาก็เรียกว่าจัดทรงให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการหุ้มสติกเกอร์ลาย Kevlar ที่กระจกตรงนี้ด้วยนะครับผมจากสีโครเมียมก็ให้มันดูสปอร์ตยิ่งขึ้นนะครับรับกับฝากระโปรงด้านหน้านะครับ คิ้วกันสาดก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นการหุ้มมือดึงนะครับ ตัวนี้นะครับหุ้มมือดึงเป็นสีดำเงาพร้อมกับรองมือเปิดลาย Kevlar เงาด้วยตรงนี้นะครับ ส่วนภายในนะครับก็มีติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ พร้อมกับตัวกล้องถอยหลังพร้อมนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งให้ลูกค้าเรียบร้อยครับแล้วก็จะมีพิเศษเป็นหัวเกียร์นะครับไทเทนะครับเทสปอร์ตนะครับเหมาะกับสายซิ่งแน่นอนนะครับผม นี่เลยนะครับก็ซึ่งคันนี้ครับก็รีวิวไปแล้วว่า ได้ทำการเปลี่ยนท่อซิ่งมาทั้งใบนะครับผมเดี๋ยวอ้อมมาดูด้านหลังเลยนะครับ คันนี้นะครับด้านหลังก็ เติมมาจากรอบที่แล้วนะครับก็จะเป็นการ wrap ฝากระโปรงด้านหลังนะครับเป็นสี แคปล่าเงานะครับแล้วก็หุ้มมือดึงตรงนี้เป็นสีดำเงาด้วยนะครับ พร้อมกับเสริมตัวนี่ครับค้ำหลบป้ายไทเทนะครับผมพร้อมกับตัวกรอบป้ายทะเบียนแบบไทเทด้วยนะครับตัวท่อครับตัวนี้ที่บอกว่าเปลี่ยนมาเป็นท่อซิ่งทั้งใบเลยนะครับผมนี่นะครับ ออกจากเทอร์โบมาเลยครับยิงยาวทั้งใบครับสแตนเลสแท้นะครับตัวนี้นะครับ เดินสดใหม่ให้ลูกค้าเลยครับเสียงไพเราะแน่นอนนะครับผมนี่เลยนะครับก็มาชมรอบๆตัวรถกันนะครับสวยงามสปอร์ตนะครับส่วนตัวท่อเดิมครับตัว cat นะครับก็ให้ลูกค้ากลับไว้เป็น spare นะครับเผื่อต้องการเปลี่ยนกลับมานะครับเห็นไหมครับว่ายางตัวนี้ก็จะไม่ล้นนะครับ กำลังพอดีนะครับด้วยความนิ่มนวลนะครับกำลังสวยกำลังดีเลยนะครับ ก็เพียงแค่ว่าลูกค้านะครับบอกผมมาเลยครับว่าต้องการแบบโหลดเตี้ยนะครับหรือว่าต้องการแบบยีราฟแคะแบบนี้ก็มาคุยกันได้ครับจัดเต็มให้แน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ช่องเอสเตตัสด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากนะครับผมท่านไหนนะครับมีเพื่อนที่สนใจก็สามารถแนะนำมาได้นะครับผมผมจะมีค่าแนะนำค่านำพาให้ด้วยนะครับ ยินดีนะครับจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับผมขับไปส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมสามารถโอนจองให้ เอ ได้เลยนะครับยังไงก็ลองมาพูดคุยกันได้ครับผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ